วันนี้หมานมากค่ะ ได้เห็ดเยอะเลย นี่ ดอกใหญ่ๆ ดอกอวบๆหนอนก็ไม่มีเนาะ ดูสิคะ กำลังขึ้นทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมคะ ป่าเยอรมันป่าเห็ดหาเห็ดง่ายนะคะ ไม่อันตราย นี่ไม่มีหนอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เยอะมาก นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ถึงจะเล็กนะ แต่กรอบอร่อยมากนะแบบนี้ นี่เห็นไหม น่ากินมาก อันนี้ต้องเอาไปผัด โอ้ย เอาไปแกง แกงเปิดหน่อไม้จะอร่อยที่สุด นี่สองหน่อติดกันเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ตัดค่ะ อึ๊บ ตัดแบบนี้เลย โห วันนี้หมานมากเลย ได้เห็ดดีๆ ใหญ่ๆ โอ้ย ดูสิ โอ้โห นี่ หมานจ้าวันนี้ เยอะมาก อันนี้นะคะ จะเต็มตะกร้าแล้ว อันนี้อีกตะกร้าหนึ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ย นู่น อันนู้นนะ มัน เขาเรียกอะไร มัน มันไอ้นี่แล้ว อันนี้จริงๆแล้วมีคนเดินมาแล้ว แล้วทีเนี้ย พอเขาเดินผ่านไปแดดส่องมันก็ขึ้นเห็ดมันขึ้น มันงอกเร็วมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าใช่ไหม อันนั้นไม่ใช่เนาะ ก็มีบางอันเนาะที่โดนหอยทากกินนะคะ แต่ก็ยังเหลือไว้ให้เรา ก็มีหน่ออวบๆใหญ่ๆอยู่นะคะ ที่กำลังขึ้นก็เยอะเนี่ย พรุ่งนี้น่าจะมีอีกเนี่ย อุ้ยนี่นี่นี่ อันนี้ก็มีนี่ อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ เห็นไหม อืม อวบมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม